เฉลยรักจำเลยปีศาจตอนที่หนึ่ง6 ปีก่อนนอกหุบเขาบัญชาปีศาจ ตอนที่จี้อินเหอรับสินค้าจากขันทีท่าทางเย่อหยิ่งเป็นช่วงเดือนสามซึ่งอากาศดีที่สุด ของเขาบัญชาปีศาจนอกหุบเขาบัญชาปีศาจเต็มไปด้วยดอกไม้ป่าเบ่งบานส่งกลิ่นหอมชื่นใจแต่ขันทีที่เอาแต่พูดพร่ำเสียงแหลมกำชับนั่นกำชับนี่ทับกลับทำให้จี้อินเหอหงุดหงิด
นี่ก็คือปีศาจเงือกที่นายของเราลงทุนลงแรงมากกว่าจะจับมาได้ พวกเราให้เวลาเจ้า3 เดือนปราบปีศาจตัวนี้ให้ได้อย่าให้ตอนที่กลับมารับอีกทีมันยังถูกขังในหีบแปะยันแบบนี้ละขนย้ายลำบาก มองแล้วก็หงุดหงิดยิ่งนัก
ดัดเสียงก็ยิ่งหงุดหงิดคนที่รับหน้าที่ติดต่อกับขันทีจอมเย่อหยิ่งคนนี้ก็คือ ชวีเสี่ยวชิงผู้ช่วยของจีอินเหอสวีเสี่ยวชิงอายุยังน้อยแต่มีคารมคมคาย ชวีเสี่ยวออกขออ่านออกเป็นฉีฉีฉีดีกว่าเนาะเขาตอบรับอย่างยิ้มแย้มกงกงวางใจเถิดหลายสิบปีมานี้หุบเขาของเรากำราบปีศาจมาแล้วมากมายไม่ว่าในหีบเหล็กใบนี้เป็นปีศาจประเภทอะไรขอเพียงมาถึงที่รับรองว่าตอนที่จากไปมันจะตามท่านไปอย่างว่านอนสอดง่ายไม่กล้าแข็งข้อแน่นอนอย่าประมาทละระวังให้ดีเจ้าเงือกนี้ไม่ธรรมดาเลย เราทราบขอรับนี่เป็นงานองค์หญิงชุนเต๋อมีพระบัญชามาคนหุบเขาปีบัญชาปีศาจย่อมต้องสั่งสอนเจ้าปีศาจนี้สุดความสามารถรับรองว่าตอนที่กลับไปต้องไม่ทำให้จางกงกงเสียหน้า ชวีเสี่ยวชิงเชี่ยวชาญการรับมือคนเหล่านี้เขาพูดจาไพเราะน่าฟังในที่สุดแววพึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจางกงกง จี้อินเหอฟังพวกเขาพูดคุยกันพลางเดินไปที่รถม้าหีบสีดำด้านหลังรถม้าสูงประมาณครึ่งเอวทำจากเหล็กกล้าแล้วยังมียันแปะอยู่เต็มไปหมดจี้อินเหอเอื้อมมือไปแตะยันแผ่นหนึ่งพอเห็นตัวอักษรบนยันนางก็เลิกคิ้วขึ้นก่อนจะดึงยันแผ่นนั้นออกมาทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังตึ้ง ตึ้งดังจากหีบเหล็กกล้าตามด้วยเสียงโซ่กระทบกันดังแกร่งแกร่งแกรก ดวงตาของจี้อินเหอเปล่งประกายวูบปีศาจตัวนี้ร้ายกาจมากมียันแปะอยู่มากมายขณะนี้นางดึงออกมาแค่แผ่นเดียวมันก็รับรู้ เสียงกระแทกจากในหีบทำให้ม้าตกใจมากมันส่งเสียงร้อง กบกระพางยกขาหน้าขึ้นแต่คนขับรถม้าก็รีบรั้งบังเหียนเอาไว้วุ่นวายอยู่ครึ่งค่อนวันกว่าจะปลอบมันให้สงบลงได้ จางก็โกหันกลับโอ้ระวังหน่อยปีศาจตัวนี้ร้ายกาจมากนะครับพูดพลางถอยหลังไปหลายก้าวเจ้าเป็นใครถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าซีซัวแตะนั่นแตะนี่รีบไปยันกลับไปซะระวังอย่าถูกโทษลงโทษละสวีเสี่ยวชิงรีบยิ้มใจนั่นก็คือผงชาติสีแดงกับยันสีเหลืองและก็มีคำสาปสายฟ้า เพื่อปิดกั้นประสาทสัมผัสทั้งห้าผนึกพลังปีศาจทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือของท่านราชครูจี้อินเหอตัดบทคำพูดของชวีเสี่ยวชิงพลางพลิกยันในมือเล่นดวงตาฉายแววคมปราบหันไปจ้องขันทีที่ยืนอยู่ด้านข้างเพียงกระดิกนิ้วครั้งเดียวยันแผ่นนั้นก็พุ่งไปแปะลงบนลำคอของจางกงกงอย่างรวดเร็วราวกับลูกธนูพุ่งออกจากสาย ดวงตาของจางกงกงเบิกกว้างจนแทบถลนออกจากเบ้าปาก อ้ากว้างเหมือนกำลังจะร้องตวาดด้วยความโมโหแต่กลับไม่อาจ เปล่งเสียงออกมาได้เลยจางกงกงตกใจมากรีบยกมือขึ้นกระชากยันแปะอยู่บนลำคอแต่มือก็กระเด้งออกมาทุกครั้ง แววตาของเขาฉายแววหวาดกลัวเพิ่มขึ้นอีก7ส่วนดวงตาทั้งคู่จ้องจี้อินเหอด้วยความหวาดหวั่นนิ้วชี้ไปที่นางแต่กลับพูดออกแม้แต่คำเดียวพูดมากน่ารำคาญจี้อินเหอตบมือที่สุดก็เงียบเสียทีนางหันไปส่งสายตาให้ชายฉกรรจ์หลายคนที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาเดินตรงไปที่รถม้าเหล่าองครักษ์ที่ทำหน้าที่คุ้มครองรถม้าอยู่เห็นเช่นนั้นพากันเอื้อมมือไปแตะด้ามดาบด้วยความเคร่งเครียด รถม้านี่ หุบเขาบัญชาปีศาจเรารับเอาไว้แล้วอีก3 เดือนค่อยมารับปีศาจในหีบกลับไปเรารับรองว่าปีศาจตัวนี้จะว่านอนสอนง่ายส่วนพวกเจ้ามีหน้าที่เพียงรับรองความปลอดภัยของมันทั้งขาไปและขากลับนี่เป็นเรื่องพวกเจ้าควรทำอยู่แล้วตอนนี้ปีศาจมาถึงหุบเขาบัญชาปีศาจแล้วย่อมสมควรต้องส่งมอบเราแล้วรีบกลับไปเสียจี้อินเหอจ้องเหล่าองครักษ์ คำพูดของจี้อินเหอทำให้เหล่าองครักษ์หันไปมองหน้ากันก่อนจะตัดสินใจถอยหลังไป ชายฉกรรจ์ทั้งหลายตรงเข้าไปบอกให้คนขับรถม้าลงจากรถจากนั้นขับรถม้าตรงเข้ามาในหุบเขาบัญชาปีศาจ รถม้าถูกขับออกไปแล้วจี้อินเหอเหลือบมองขันทีแวบหนึ่งข้าไม่ค่อยรู้เรื่องยันติดเป็นแต่ดึงออกไม่เป็นกลับไปหาท่านราชครูเถอะพุทธจกบัดหน้าเดินเข้าไปในหุบเขาชวีเสี่ยวชิงรีบยิ้มเป็นเชิงขออภัยพลางอธิบายให้จางกงกงฟังนั่นก็คือผู้บัญชาการปีศาจของเราอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่วิชาบัญชาปีศาจของนางสูงส่งที่สุดในหุบเขาของเราเลยทีเดียวกงกงอย่าได้โมโหอยันนี้ข้าก็ทำอะไรไม่ได้อาคมของข้าอ่อนด้อยไม่อาจเทียบกับนางเกรงว่าท่านคงต้องกลับไปคอยท่านราชครูช่วยแล้วสวีเฉียวฉิงจี้อินเหอร้องเรียก ชวีเสี่ยวชิงรีบหันไปตอบรับจากนั้นก็ได้แต่ส่งสายตาขออภัยไปให้จางกงกงที่กำลังร้อนใจจนหน้าแดงก่ำก่อนจะรีบวิ่งตามจี้อินเหอไปพอตามไปทันชวีเสี่ยวชิงก็ถอนใจคำหนึ่งพลางกล่าวอย่างไม่พอใจนักท่านผู้พิทักษ์กฎซ้ายขอรับบอกท่านตั้งกี่ครั้งแล้วว่าถึงคนที่ส่งปีศาจมาเป็นแค่บ่าวรับใช้ของเหล่าผู้สูงศักดิ์แต่คำพูดของพวกเขาก็มีน้ำหนัก จะล่วงเกินตามใจชอบมาได้คนที่มาครั้งนี้ยิ่งเป็นขันทีคนสนิทองค์หญิงซุนเต๋อ ถ้าเขากลับไปพูดจาให้ร้ายท่านกลับองค์หญิง ข้าลำบากแล้วยังไม่ได้ดีอีกจีอินเหอรับคำส่ง ดังนั้นท่านกลับไปปลดยันให้เขาเถอะนะขอรับถ้าปล่อยให้เป็นใบ้กลับไปแบบนี้ไม่รู้จะเครียดแค้นสักแค่ไหน จีอินเหอปลายตามมองเขาแวบหนึ่งชวีเซียวชิงคนที่เราต้องเอาใจคือเจ้านายของพวกเขาไม่ใช่เขาและวิธีเอาใจเจ้านายของพวกเขาก็คือกำราบปีศาจให้ดีๆไม่จำเป็นต้องทำอย่างอื่น ได้ยินจี้อินเหอกล่าวเช่นนี้ชวีเซียวชิงได้แต่ถอนใจ ท่านพูดมีเหตุผลจะโทษก็โทษที่โลกมันนี้โหดร้ายกับเผ่าบัญชาปีศาจของเรา ได้ยินว่าเมื่อ50 ปีก่อนตอนที่ท่านราชครูยังปรุงยาพิษที่ใช้ต่อกรเผ่าเราไม่สำเร็จเผ่าของเรายิ่งใหญ่มากสามารถเรียกลมเรียกฝนมาบัญชาปีศาจใครไปคิดว่าผ่านมาแค่50 ปีก็ตกต่ำถึงขั้นนี้แม้กระทั่งขันทีคนหนึ่งก็สั่งให้เราทำนั่นทำนี่ได้ พอเถอะพอเถอะพูดยังกับว่าเมื่อ50 ปีก่อนเจ้าเกิดแล้วอย่างนั้นละจี้อินเหอตำหนิอีกฝ่ายพูดเพิ่งพูดจบคนทั้งสองก็เดินไปถึงประตูหุบเขาบัญชาปีศาจพอดี ประตูใหญ่เปิดกว้างในหุบเขาเต็มไปด้วยหมอกปกคลุมจี้อินเหอเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นปีศาจเงือกถูกส่งมาวันนี้น่าจะมีประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดาเราไปเปิดหีบในคุกใต้ดินกันชวีเซียวชิงพยักหน้าตอบรับ ในคุกใต้ดินของหุบเขาบนลูกกรงเหล็กมีผนึกคำสาปสำหรับกักพลังปีศาจติดอยู่โดยรอบหีบเหล็กถูกส่งมายังห้องขังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนหีบมีตะขอเหล็กอันหนึ่งทันทีที่เหล่าผู้บัญชาการปีศาจเกี่ยวตะขอเหล็กเข้ากับโซ่ที่ห้อยลงมาจากเพดานผนึกคำสาปบนลูกกรงเหล็กรอบด้านก็เปล่งแสงสว่างจ้าหีบกักปีศาจนี้เป็นสิ่งหุบเขาบัญชาปีศาจสร้างขึ้นสำหรับให้เหล่าผู้สูงศักดิ์ใช้คุมขังปีศาจที่เพิ่งจะจับได้จะได้สะดวกต่อการขนย้ายมาที่หุบเขาในหีบมีโซ่เหล็กสำหรับพันธนาการปีศาจส่วนตะขอบนหีบนั้นแท้จริงแล้วคือส่วนปลายของโซ่เหล็ก พอตะขอถูกเกี่ยวเข้ากับโซ่ในห้องขังโซ่ที่พันธนาการปีศาจเอาไว้ก็เชื่อมต่อเข้ากับโซ่ เหล็กเส้นอื่นๆจากนั้นพลังของผนึกบนโซ่เส้นอื่นๆถูกส่งมายังโซ่ที่อยู่ในหีบเช่นนี้เมื่อเปิดหีบออกปีศาจก็จะทำร้ายผู้บัญชาการปีศาจไม่ได้เกี่ยวตะขอกับโซ่เหล็กเข้าด้วยกันเสร็จเรียบร้อยผู้บัญชาการปีศาจคนหนึ่งก็สอดกุญแจเข้าไปในรูกุญแจของหีบที่ขังปีศาจเอาไว้เสียงดังแกรก ครั้งหนึ่งท่านั้นก็เสียงเคาะตึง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 ติดต่อกัน3 4 5 6 7 8 9 10 ที ออกมาจากในหีบผู้บัญชาการปีศาจยังไม่ทันดึงกุญแจออกจู่ๆหีบกักปีศาจที่มียันแปะอยู่รอบด้านถูกเคาะจากด้านในจนแตกกระจายเป็นชิ้นๆชั่วขณะต่อมาหางขนาดใหญ่ของปีศาจเงือกก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว จี้อินเหอซึ่งยืนอยู่นอกห้องขังยังไม่ทันได้ระวังว่าระวังยังไม่ทันได้ร้องว่าระวัง ลมปีศาจก็ก่อตัวขึ้นในห้องขังทันใดนั้นหางเงือกสีขาวสลับน้ำเงินขนาดใหญ่ก็กวาดขึ้นไปรอบๆด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ผู้บัญชาการปีศาจที่อยู่ในห้องขังส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงพริบตาเดียวเลือดสีแดงสดก็สาดกระเซ็นไปทั่ว จี้อินเหอรีบกดศีรษะของชวีเซียวชิงให้นอนหมอบลงบนพื้นหลบรอดไอสังหารจากหางของปีศาจเงือกไปได้อย่างหวุดหวิด พอเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้งก็พบว่าหีบกักปีศาจในห้องขังแตกกระจายเป็นชิ้นๆไปแล้วเศษซากของหีบกระจัดกระจายไปทั่ว มือทั้งสองของปีศาจเงือกถูกมัดห้อยอยู่กับโซ่ด้านบนร่างของเขาเปลือยเปล่าร่างกายท่อนล่างคือหางปลาขนาดใหญ่แต่มันแตกต่างกับหางปลาของปีศาจเงือกไปตรงหางของเขาเป็นสีขาวสลับน้ำเงินเป็นชั้นๆราวกับดอกบัว ที่น่าตื่นตะลึงยิ่งกว่านั้นก็คือใบหน้าของปีศาจเงือกตนนี้ เผ่าเงือกมักจะมีหน้าตางดงามแต่จี้อินเหอคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีใบหน้างดงามจนทำให้ผู้คนลืมหายใจเช่นนี้นี่ก็คือปีศาจเงือกเพศผู้ผู้โลโฉมตนหนึ่ง จบตอนที่1ครับ